โอเคครับก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาปล่อยมอบรถเรียกว่ามีแต่โดนแย่งชิงกันมีแต่คนตามหาครับวันนี้ก็ยินดีด้วยกับผู้ที่ได้ไปนี่ผมอยู่กับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ครับจะชื่อออสครับผม
พี่ออสเดินทางมาจากจังหวัดไหนครับพี่
มาจากจังหวัดสุโขทัยครับ
ครับเราเจอกันครั้งแรกบนสื่อออนไลน์ช่องทางไหนพี่
YouTube ครับผม
YouTube เนาะ
ครับผม
ปักจำได้พี่นั่งอยู่นะครับพี่ออสเบอร์พี่ออสโทรเข้ามาแล้วก็ปึ๊บปั๊บแล้วก็ตัดสินใจเลยว่าโอเคเป็นคันนี้ตอนแรกเสนอมาดูเป็นคันคลิปคันดำเนาะถ้าผมจำไม่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่แต่พอมีดีมันมีคันนี้เข้ามาพอดีผมก็เลยเสนอไปครับผมว่าเป็นรถบ้านไมล์
ครับ
80,000 ใช้น้อยด้วย
ครับผม
ตอนนี้ <laughs> มีแต่คนมาถามถึงคันนี้กัน
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้เราอันจริงๆเลยคือไว้วางใจ
ครับ
เซลล์ไว้วางใจ
ครับ
เต็นท์เราก็เชื่อมั่นนะเชื่อมั่นว่าถ้าเราตัดสินใจแล้วก็น่าจะโอเคครับผมครับ
ครับพี่ ครับผมก็ต้องบอกเลยว่าแนะนำมาให้อย่างดีครับผมในเรื่องของ body ผมเห็นว่าอันเนี้ยมันโอเคก็เลยแนะนำคันนี้ไปให้เลยแล้วก็ของพี่ออสเราเนี่ยเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกในวันรับรถเลยใช่ไหมครับ
ครับ วันรับรถเลยครับไม่ได้มาดูดูแต่ในคลิปอย่างเดียวเซลล์ส่งคลิปไปให้ดูครับ
ครับ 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 ก็พี่ออสอยากได้อะไรก็ถ่ายไปให้เลย
ครับผม
ก็บอกว่าถ้าเกิดว่า สงสัยเรื่องอะไรหรือว่ายังไง ต้องบอกว่าเรื่องไฟแนนซ์อ่ะคือไม่ต้องวิ่งมาเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับมีส่งอะไรไปเซ็นหมดแล้วก็มาเจอกันวันรับรถแล้วก็เรารับประกันหลังการขายให้หมด
ครับผม
ใช่ก็แจ้งพี่ออสไปหมดแล้วเนาะ
แจ้งเรียบร้อยหมดแล้วครับครับผม
ครับผมทุกอย่างชัดเจนครับ
ครับ
ก็มีขออนุญาตฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังดูรถที่ Perfect Car อยู่หน่อยไหมครับพี่
ก็ถ้าสนใจรถมือสอง
ครับ
คุณภาพดีสวยๆก็แนะนำว่าให้มาดูที่เต็นท์นี้ครับผม
ครับ โอเคได้ครับยังไงถ้ามีใครสนใจฝากคิดถึงปลั๊กให้หน่อยนะครับขอบคุณครับพี่ออสครับ
ครับผม ครับ